บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้ายลดา กางเพ็ง ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคคัง สัคเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัฏเฐจคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลถลวิสเมยัคขกันทพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหุนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินาง ปุเรตวาปรมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินาง ปุเรตวาปรมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินาง ปุเรตวาปรมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภูเยนะสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัทโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิละวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติอัทโคตาเทวตาเสยตาปินามะภลวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังปสาลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายสมาคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารทิวะเนตานิคะเหตวะอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปรีคังอินทคีลังโอหัจจมะเมชา เตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตกมิสันติอปายภูมิง ปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปาลิปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปริตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาอเหสุง เสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเททิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามิติ เอวังพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกมนุษย์กัสสามิยัตถภุมาตถสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมนสาสุทาวิปสนมนาวิลาพีโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสวเกสสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสานทัสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัทสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุดาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสวเกสสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิระหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวายคาภุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตเยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชัสสหัสสะเหมวัตตายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตเยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัตตคิราติสหัสสายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตเยสัสสิโน โมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตเยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตเยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยคานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสภคสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโทปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอิทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปสาสติกุมภัณฑานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอิทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอิทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอิทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตเยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานะอัตถังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกัมมเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสุโภ อาคูปัญจสิกโขเจวะติมพารุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนภาสานาคาเวสาลาสหตชกากัมพลสตระอาคูปายาคาสหญาติภิยามุนาทัตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหัสสหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายะสเตวนมัชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภะยัมตถานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวัคยันตานาคาสุปันนาสลนมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนะมุจิสหสตัญจะภลิปุตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสถากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนหูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาโคมันทวราหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททะเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิคาริวะอริทกาจโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาตะเจชกา อจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทะเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสสามานุสุตตมากิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะขยหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารคชามิสกาจะยสัสสิโนทานายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโนสัมปิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทะเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโนนามันนวเยนะอคัญชุงเยจันเยสทิสาสหภวุฒชาติมัคคีลังโอคตินามนาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตะอิทิมโตสหสันนังกุมโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาทิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทะเสถอิสราอาคูปัญเจกวัสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมาระเสนาอภิกามิปัสสกันทัสสะมันทิยังเอทะคันหทะพันธะลาเคนะพัทมัทุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุญจิทะโกจินังอิติตัทธมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปณินาตลมหจสรังกตวานเพระวังยะถาปวุสโกมิโคทนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสัมพุทโธอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสวเกสสเนรเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยประกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสาระตะนัตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุง คังคาจะสะพรหมชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชัยชัยขคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจปูตกาลีชัยชัยจุนนิมิตตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาทานมุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตราชัยชัยจำปาทินาค กุลคันทกะ ชัยชัยคชคนนะตุรงสุกระภุชงสีหพยัคฆทีปาชัยชัยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสถาสุเชยาชัยชัยธรณีสารตินสถาชัยชัยมังกราชรัญญาภวเคชัยชัยวรุณยเคชัยชัยรักขเส สุรภุชเตชา ชัยชัยพรหมเมนทคนาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรโขชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปโกจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตะรัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัย ราโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสัพพมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปลังเกสีเสปัทวิภคเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมหุโต จะสุยิทังพรหมจาริสุปัทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปัทักขินังปัทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปัทักขินาปัทักขินานิกัตตวานาลพันตเทปัทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิญาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะศาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภัตตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัพโพชติอภิสมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมเมตวา อาจิกขติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติ วิภชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทะมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวาคเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถจีตัมปะหีนันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิธามนุภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวะ กิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรโตติสันโตอจิคเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวชอะ ยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดินกะริงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปปาทวะยะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโม สุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวะหังมะริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ ภะเตหิ กตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโภนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสราสปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา เนยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ภะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนี สัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสตานังสัจ สมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตตรชัง นิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะสีลังลักขตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคล แก่ข้าพเจ้าชื่อยลดากลางเพ็งและครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ